พยากรณ์ดวงชะตาปีขาล 2568 เส้นทางความรัก การเงิน และการงาน ปีขาล พ.ศ. 2568 ค.ศ. 2025 เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลังงานอันพลวัตและการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญสำหรับผู้ที่เกิดในปีขาล การพยากรณ์นี้มิได้เป็นเพียงการคาดการณ์แต่เป็นแผนที่นำทางที่จะช่วยให้สามารถดำเนินชีวิตในปีนี้ได้อย่างชาญฉลาด มีความยืดหยุ่น และมองการไกล รายงานนี้จะเจาะลึกในแง่มุมหลักของชีวิต ได้แก่ความรัก การเงิน และการงาน พร้อมนำเสนอการวิเคราะห์เชิงลึก และคำแนะนำที่เป็นรูปธรรม เพื่อช่วยให้สามารถใช้ศักยภาพของปีนี้ได้อย่างเต็มที่ และบรรเทาความท้าทายที่อาจเกิดขึ้น บทนำ เปิดดวงชะตาปีขาล 2568 ส่วนนี้จะปูพื้นฐานด้วยการแนะนำลักษณะนิสัยโดยกำเนิดของผู้ที่เกิดในปีขาล และนำเสนอภาพรวมของปี 2568 โดยเน้นย้ำถึงธรรมชาติสองด้านของปีนี้ ทั้งศักยภาพอันมหาศาล และความจำเป็นในการระมัดระวัง ลักษณะนิสัยและพลังของชาวปีขาล ผู้ที่เกิดในปีขาลมีบุคลิกภาพที่โดดเด่น และเปี่ยมด้วยพลังงาน พวกเขาถือกำเนิดมาเพื่อเป็นผู้นำอย่างแท้จริง มีจิตใจสูงส่งและกล้าหาญจนได้รับความเคารพ แม้กระทั่งจากศัตรูของตนเอง พวกเขาชื่นชอบการแข่งขัน และกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย ทางที่ต้องใช้ความคิดและกำลัง ความมั่นใจในตนเองเป็นลักษณะเด่นของชาวปีขาล แม้บางครั้งอาจมั่นใจเกินไป พวกเขาคือนักสู้ผู้กล้าหาญที่พร้อมจะต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้องและเป็นคนใจกว้าง นอกจากนี้ชาวปีขาลยังมีพละกำลังมหาศาล สามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย และมีความขยันขันแข็ง พวกเขามีเสน่ห์ สง่าผ่าเผย และองอาจ เป็นที่น่าประทับใจแก่คนรอบข้างที่ได้รู้จัก แต่ในขณะเดียวกันก็แฝงไว้ซึ่งความน่ายำเกรง ชาวปีขาลยังชอบความสนุกสนาน โลดโผน และการเสี่ยงภัย ซึ่งมักแสดงออกในรูปแบบของการเดินทาง ผจญภัย และกิจกรรมที่ท้าทาย พวกเขามีความเชื่อมั่นในตนเองสูง และมีความทะเยอทะยาน ขับเคลื่อนด้วยความปรารถนาที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตอบสนองความต้องการของตนเอง อย่างไรก็ตาม ภายใต้ความแข็งแกร่งและบทบาทผู้นำที่ปรากฏภายนอก ชาวปีขาลก็มีแง่มุมที่ละเอียดอ่อน และบางครั้งก็มีความเปราะบางซ่อนอยู่ พวกเขามักเป็นคนยอมหักไม่ยอมงอ มีทิฐิ และเปลี่ยนแปลงได้ยาก เมื่อพวกเขาเชื่อมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งแล้ว ความเชื่อมั่นนั้นจะสมบูรณ์แบบ พวกเขามีแนวโน้มที่จะโกรธง่าย แม้ในเรื่องเล็กน้อย และมักจะพูดจาตรงไปตรงมา แม้ว่าชาวปีขาลจะมักได้รับบทบาทผู้นำ แต่ธรรมชาติที่เป็นอิสระของพวกเขาก็อาจทำให้การเข้ากับผู้อื่นเป็นเรื่องยากในบางครั้ง สิ่งที่น่าสนใจคือ ภายใต้ท่าทีที่แข็งแกร่งภายนอก พวกเขามักเป็นคนใจอ่อนและจริงใจกับคนที่รัก มีความดื้อเงียบและเก็บความลับเก่ง ความขัดแย้งในข้อมูลที่ระบุว่า ชาวปีขาลไม่ชอบเที่ยวแบบผจญภัย ในขณะที่แหล่งข้อมูลอื่น กล่าวว่า พวกเขาชอบการเดินทางผจญภัย ชี้ให้เห็นว่า แม้พวกเขาจะถูกดึงดูดด้วยความตื่นเต้น แต่ก็อาจมีขอบเขตความสบาย หรือการเลือกความเสี่ยงที่แตกต่างกันในแต่ละบุคคล การทำความเข้าใจความขัดแย้งภายในนี้ ซึ่งเป็นผู้นำที่ทรงพลัง แต่มีโลกภายในที่ซับซ้อน จะเป็นสิ่งสำคัญในรับมือกับความท้าทายและโอกาสในปีนี้ ภาพรวมดวงชะตาปี 2568 ปีแห่งความสำเร็จที่มาพร้อมบทเรียน ปีพ.ศ. 2568 โดยรวมแล้วถูกพยากรณ์ว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวปีขาลจะมีพลังและความมุ่งมั่นสูง ซึ่งนำไปสู่ความสำเร็จที่สำคัญ มีโอกาสที่ดีในการก้าวหน้าในหน้าที่การงาน การเดินทางไกล หรือการทำงานร่วมกับชาวต่างชาติ ด้านการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ดี มีโชคลาภจากการลงทุน และมีแนวโน้มที่จะได้รับเงินก้อนโต ซึ่งทำให้ความพยายามทั้งหมดคุ้มค่า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เดือนมิถุนายน 2568 ถูกระบุเป็นเดือนที่มีโชคลาภด้านการงาน การค้าขายดี และมีเงินทองไหลมาเทมา อย่างไรก็ตาม แม้จะมีแนวโน้มที่ดี แต่บางแหล่งข้อมูลก็ระบุว่า ปี 2568 จะเป็นปีที่ค่อนข้างหนัก และแนะนำให้สวดมนต์นั่งสมาธิทุกวัน แม้จะเป็นปีที่ดี แต่ก็อาจมีเรื่องจุกจิกกวนใจเกิดขึ้นได้ สิ่งนี้บ่งชี้ว่าความสำเร็จที่รออยู่จะไม่ได้มาโดยง่ายดาย หรือปราศจากความท้าทาย แต่จะต้องอาศัยความพยายามและสติปัญญาในรับมือ การที่ปีนี้ถูกมองว่าเป็นปีแห่งความสำเร็จที่ต้องอาศัยความพยายามอย่างหนัก สะท้อนให้เห็นว่า ศักยภาพในการประสบความสำเร็จนั้นมีอยู่สูงมาก แต่จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ ชาวปีขาลมีความมุ่งมั่น และสามารถเอาชนะอุปสรรคได้ ความหมายของคำว่า เหนื่อยแต่คุ้ม สรุปพลวัตนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ความสำเร็จจะมาจากการทำงานหนัก ซึ่งต้องอาศัยความยืดหยุ่น และความเข้มแข็งทางจิตใจ การเน้นย้ำถึงการสวดมนต์และนั่งสมาธิ แสดงให้เห็นว่าความ